ถ้าคุณตกงานแล้วเงินที่เหลืออยู่กำลังจะหมด แต่มีเพียงร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมงแห่งนี้ที่รับคุณเข้าทำงาน แถมยังมีข้อเสนอดีๆ คือการจ่ายเงินเดือนให้คุณก่อนครึ่งหนึ่ง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการทำงานกะดึก เป็นคุณจะเข้ามาทำงานที่นี่หรือเปล่า พีทชายหนุ่มที่ตกงานมาแล้ว 3 เดือน เงินของเขาเหลือติดบัญชีอยู่ไม่ถึง 100 บาท เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วน และเขาคิดว่าที่นี่คงจะเป็นทางรอดเดียวของเขาในตอนนี้ manager แจ้งว่าเงินจะเข้าบัญชีทันที หลังจากที่เขาสามารถอยู่ได้จนถึงตี 4มันจะต้องมีบางอย่างที่เขาต้องทำในระหว่างนั้น เขายอมรับข้อเสนอ ยินดีต้อนรับสู่กะดึก เริ่มต้นภารกิจที่คุณจะต้องทำต่อไปนี้
ตี 1:30 น
จะมีลูกค้าผู้หญิงท่านหนึ่งเข้ามาเธอจะไม่พูดอะไรกับคุณ
เธอ
และก็อย่าเผลอไปสบตาเธอละเธออาจจะอยู่ในร้านนี้ไม่เกิน 15 นาที แล้วเธอก็จะไปเอง แต่ถ้าคุณเผลอไปสบตากับเธอจงอยู่ให้นิ่ง
เธอ
และภาวนาว่าเธอจะไม่เดินมาหาคุณ
และ
เวลา 02:13 น.เวลาที่ลูกค้าประจำของเราจะเข้ามา สิ่งที่คุณจะต้องทำคือวางลูกอมมาไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์รีบซ่อนตัวที่ใต้เคาน์เตอร์ภายใน
และ
30 วินาที อย่าให้มันเห็นตัวคุณเด็ดขาดมิเช่นนั้นเขาอาจจะอยากเล่นกับคุณพยายามหนีไปในห้องเก็บของ
ขาด อย่า
ใต้เคาน์เตอร์ดูเหมือนจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุด ตัวคุณเองก็ยังไม่รู้ว่าใครอยู่ในนั้นดังนั้นให้รีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเขาได้ลูกอมแล้วเขาก็จะไปจากคุณเอง
ดัง เขา
เวลา 03:33 น.
ที
ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องออกกำลังกายนิดหน่อย เพราะพนักงานเก่าของเราออกมาจากห้องเก็บของ
จะ
แล้วมาทำหน้าที่แทนคุณ คุณจะต้องวิ่งไปในช่องทางเชลฟ์เก็บขนม และรีบเข้าไปในห้องเก็บของภายใน 20 วินาที อย่าให้เธอเห็นคุณเป็นอันขาด เพราะเธออาจจะวิ่งตามคุณ หรือถ้าร้ายแรงกว่านั้น เธออาจจะคลานมาหาคุณก็ได้ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาคุณได้พักผ่อนหย่อนใจ
ที่
เพราะว่าคุณจะได้พักจากทุกสิ่งอย่างเป็นเวลา 20 นาที และหลังจากนั้นคุณสามารถเปิดประตูออกมาเพื่อเช็คว่าเธอยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า แต่ถ้าเธอยังอยู่ก็ทำใจให้สบายๆและซ่อนตัวเอาไว้ เธออาจจะไปในช่วงเวลา 04:13 น.แต่ทางที่ดีอดทนให้ถึงช่วง 04:13 น.แล้วค่อยออกมาจะดีกว่า